โคตรเยอะคือโหเพียบเลย
ให้มอเตอร์เนี่ยทำงานน้อยลง
อ่ะฮะ
ใช้แสงรังสี UVC
UVC ตัวนี้ปกติแล้วมาพูดปัญหาเครื่องดูดไรฝุ่นกันหน่อยดีกว่า ก็เราเคยมีใช้มาอยู่ตั้งหลายตัวแล้วแหละ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับชาวแปลกตากันอีกแล้วนะครับผม
ใช่ วันนี้นะคะเราย้ายเข้ามาที่ห้องนอนนะคะ เพราะว่าเราจะมารีวิว EZhome Dust Mite นะคะ Vacuum Cleaner EC10
ก็ตัวนี้รูปร่างกระทัดรัดตัวเล็กแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เราลองเล่นไปแล้ว น้ำหนักเบามากนะคะ
จริงเทียบกับทั่วไปตามท้องตลาดอะเนาะ
ใช่ ถ้าเทียบกับทั่วไปตามท้องตลาด แล้วก็แบบเทียบจากตัวเราเองด้วยบางทีอ่ะ
ที่ใช้มากันหลายอันแล้ว
ขี้เกียจทำเพราะว่าแบบถูไปถูมาเมื่อยแขนอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือน้ำหนักกำลังดีเลยนะคะ
ก็แน่นอนเรามาบ้านใหม่
ใช
แล้วก็ปัญหาสำคัญเลยก็คือเรื่องความสะอาด
่ ใช่ ซึ่งบ้านใหม่ของเราเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะ ว่าเป็นบ้านมือสองเนาะแล้วก็เราเนี่ยขนย้ายของทุกอย่างเข้ามาแล้ว
ครับ
แล้วตัวฟูกของเราพวกผ้าม่านหรืออะไรเองเนี่ยบางส่วนเราก็ใช้ของเดิมเนาะที่มีอยู่ถึงจะไปซักไปนู่นนี่นั่นมาแล้ว
ใช่
เราก็ยังกังวลเรื่องความสะอาด แล้วก็เรื่องฝุ่นเนาะ
ใช่ใช่
เพราะว่าเราเนี่ยเป็นพวกแพ้ฝุ่น เราเนี่ยมีซีรีส์การรีวิว เครื่องดูดฝุ่น
<laughs>
เครื่องดูดไรฝุ่นเครื่องอะไร
อ่าฮะ
เครื่องกรองอากาศเยอะมากเพราะว่าเป็นคน
ใช่เกี่ยวกับพวกสุขภาพใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเป็นคนแพ้ฝุ่นง่ายนะคะซึ่งตัวไรฝุ่นอันนี้เนาะเขาเนี่ยเคลมมาว่าเขาเนี่ยเป็นไอเทมรับมือกับไรฝุ่นนะคะ
โอเค
ถูกใจสายภูมิแพ้ Easy Home Easy Life เนาะ
อ่า สายเธอเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ
โอเค
ก็ตัวน้องไรฝุ่นเนี่ยเนาะ เป็นสิ่งที่เราแบบ
น้องหมีตัวเล็ก
หยิ่ยมาก
<laughs> น้องหมีตัวเล็ก
แค่คิดก็ขนลุกแล้วอะ
น่ารัก
ไม่น่ารักเขาเนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง เป็นตระกูลเดียวกับพวกแบบแมงมุมหรืออะไรอย่างนี้เลยนะ
อ้าวเหรอ
ใช่ แล้วก็ตัวเล็กมากๆๆๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะทำความสะอาดเนี่ย พวกเครื่องดูดไรฝุ่นที่มีคุณภาพละกันเขาก็จะมีขั้นตอนก็คือจะต้องมีการใช้แสงรังสี UVC
UVC ครับ
ในการฆ่าตัวน้องไรฝุ่นเนี่ยให้ตายก่อนแล้วถึงทำการดูดเนาะ
ตัวนี้ก็มีครบเลยไม่ว่าจะเป็นแรงดูดการตบ UVC แล้วก็ใช้งานง่ายเนาะแค่ปุ่มเปิดปิดปุ่มเดียวเท่านั้นเองแต่อาจจะมีเสียงหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้คือมอเตอร์แรงมากๆเดี๋ยวไปดูสเปคกันตัวเครื่องเนี่ยแรงดูดเขาจะสูงถึง 10,000 ปาสคาลเลยคือเยอะมากๆเมื่อก่อนเนี่ยคือเครื่องดูดไรฝุ่นมันจะดูดฝุ่นดูดผงหรืออะไรอย่างงี้ไม่ออกใช่ไหมจะดูดแต่พวกไรฝุ่นแต่ตัวนี้คือดูดหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นผมก็มาไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าฝุ่นเพียบเลยนะครับผมอันนี้ก็
น่ากลัวมาก
<laughs> น้องหมีอยู่ในนี้เพียบเลยนะ
ไม่ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นน้องหมียังไงทุกคนไปเสิร์ชรูปดูนะคะแต่เราจะไม่แปะรูปให้ดูว่าเรา
น้องหมีเดี๋ยวแปะรูปให้ดูแรงแต่ประหยัดไฟกำลังเขาจะอยู่ที่300วัตต์แรงดันไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่12โวลต์ตอนใช้ก็ไม่ต้องออกแรงเลยมีลูกล้อช่วยได้เยอะดูดไปแค่แป๊บเดียวเองฝุ่นเพียบเลยนะเนาะ
จะกระเดย ไม่รู้จะรู้สึกปลอดภัยเลยรู้สึกไม่ปลอดภัยเดียว
รู้สึกดีตัวนี้ใช้งานดี โอเค
ใช่ออกมาเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตจะสะอาดขึ้น แล้วก็ตัวนี้เขาไม่ได้ดูดได้แค่ที่เตียงที่หมอนที่ตุ๊กตาเนาะยังสามารถดูดที่พรมรวมถึงผ้าม่าน หรือที่อยากจะแนะนำเลยพวกเบาะที่นั่งต่างๆ
ใช่ใช่
ที่อาจจะไม่ใช่แค่โซฟาเนาะเพราะอย่างโซฟาเนี่ยเราอาจจะทำความสะอาดมันบ่อยอยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่พวกเก้าอี้นั่งทำงานเก้าอี้อะไรที่มันแบบขนๆอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้เอาไปดูดนะคะ
ครับเดี๋ยวลองไปดูดกัน
ใช่
โอเค แล้วที่เขาต่างจากตัวอื่นเนี่ยก็คือ Dual Power Brush Technology นั่นเอง พร้อมแสง UV ก็ตัวนี้จะมี Micro Brush แล้วก็ Silicone Strip ตัวเนี้ยมันจะมีทั้งแบบยางแล้วก็เป็นแบบแปรงปัดฝุ่นนะนี่รวมอยู่ในแปรงปัดอันเดียวกันเลย ข้อดีก็คือไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวแข็งหรือว่าพื้นผิวนุ่มเนี่ยผิวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็ทำความสะอาดถึงชั้นใยเส้นเลย แถมตัวซิลิโคนก็ช่วยดูดฝุ่นขนาดใหญ่ไม่ต้องมาใช้เครื่องดูดฝุ่นมาทำงานอีกรอบหนึ่งนะทุกครั้งที่ดูดเนี่ยมันก็จะมีการปล่อยรังสี UV ออกมาฆ่าเชื้อด้วยนะนี่แล้วระบบการทำงานของเขาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ 3 ตัวก็จะเป็นตัวล้อที่ช่วยในการขับเคลื่อนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดอยู่กับพื้น 3 ตัว มันก็จะเป็นการปล่อยรังสี UV ออกมา แต่ถ้าเกิดว่ามีล้อใดล้อหนึ่งยกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการตัดรังสีเลยคือระบบ safety เขาป้องกันมาดีมากๆ แถมทำการปล่อยออกมา หรือว่าทำการตัดได้รวดเร็วเลยทีเดียว ก็นอกจากพวกเศษเส้นผมสิ่งสกปรกก็แน่นอนพวกเชื้อแบคทีเรียที่ฝังลึกบนผ้าปูที่นอนก็ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดเลยทีเดียว แถมตัวแสง UV เนี่ยเขายังฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสแล้วก็โรคระบาดทางเดินหายใจแล้วก็ภูมิแพ้โดยสามารถกำจัดเชื้อโรคต่างๆ โดยใช้เวลาสั้นๆได้เลย เรียบร้อยฝุ่นยางเยอะ อันนี้ขนาดเป็นที่เราแค่มองเห็นได้นะมันยังมีแบบว่าน้องหมีตัวเล็กๆ ที่เรายังมองไม่เห็นอีกเนาะแล้วตอนใช้งานคือไม่มีฝุ่นเล็ดลอดออกมาเลยโคตรเยอะคือโหเพียบเลย แต่ไม่ต้องกลัวนะเขามี double guard filter ช่วยกรองเศษฝุ่นเล็กได้ถึง 0.3 ไมครอนเลย แล้วก็ยังช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง 99.9%ก็ตัวกรองเขาเนี่ยมี 2 ขั้นตอน แล้วก็สามารถกรองได้ละเอียดมากๆเนี่ยโอ้โหคือเคาะกี่ทีฝุ่นก็ไม่หมดนะครับผมตัวนี้กักเก็บได้ดีเลย ตัวไส้กรองเขาเนี่ยสามารถถอดมาล้างจุ่มน้ำทำความสะอาดแล้วก็ไปตากแดดเอากลับมาใช้งานได้เลยนะ ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนให้บ่อย แล้วก็ตัวสายไฟเนี่ยชอบมากๆสำหรับตัวเครื่องเขายาวถึง 4 เมตรโอ้โหกะเอาไปใช้บ้านตรงข้ามได้เลยเนี่ยเอาเรื่อง เป็นไงกันบ้างกับเครื่องดูดไรฝุ่น EZhome EC10 ตัวนี้เป็นยังไงใช้งานมาเรียบร้อย
ก็ถือว่าเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราดูดไปแค่แป๊บเดียวเองเนาะก็ทั้งเครื่องมีประสิทธิภาพทั้งบ้านเราสกปรกด้วย นะคะ
<laughs> combination เลย
ใช่รู้สึกว่าคุณภาพชีวิตเราเนี่ยจะดีขึ้น
ใช่ใช่ก็เห็นฝุ่นที่ดูดออกมาแล้วก็ตกใจเนาะคือโอ้โหสุดยอดมาก
ใช่
ตัวนี้ปกติแล้วมาพูดปัญหาเครื่องดูดไรฝุ่นกันหน่อยดีกว่า ก็เราเคยมีใช้มาอยู่ตั้งหลายตัวแล้วแหละ
Okay.
ก็ตัวนี้แก้ไขปัญหามาได้เกือบครบ แล้วก็จบหมดทุกตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้รุ่นแรกๆเลยเมื่อก่อนที่ฮิตมากๆเลยก็คือมันจะตัดเร็วมากๆ
อืม ใช่
ใช้แป๊บเดียวเครื่องก็ร้อนแล้วก็ตัดแล้วก็จะใช้ไม่ได้ต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมง
ซึ่งตัวนี้เขามีฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็น
นะฮะ
Duo Power Brush Take เนาะก็จะช่วยทำให้การหมุนการดูดเข้าไปของไรฝุ่นเนี่ยมัน
ครับ อือฮึ
มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้มอเตอร์เนี่ยทำงานน้อยลง
อ่าฮะ
แต่ว่าดูดได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ร้อนเร็วแล้วก็ไม่ตัดเร็ว
Okay. ใช่ แล้วก็ปัญหาที่ 2 ก็คือตัวนี้แก้ปัญหาเรื่องสายสั้นแล้วก็ใช้ไม่ได้ทั้งรอบเตียงหรือว่าจะเอาไปใช้นอกบ้านเนาะอันนี้คือสายยาวมากๆกี่เมตรนะ
ยาว 4 เมตรนะคะ
ยาวจัดเลย
ลากไปเลยเสียบจากเนี้ยลากไปจนสุดนู่นนะ
อีกบ้านหลังหนึ่ง
ให้เขายืมมาใช้
ไม่ถึง โอเค แล้วก็พวกฝุ่นที่หลุดเล็ดหรือว่าลอดออกมานี่คือไม่มีเลยก็เนื่องจากตัวไส้กรองเขาเนี่ยเป็นระดับไมครอนกรองได้ถึง 0.3 เลย
ใช่ อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราชอบ เพราะว่าเวลาที่เราดูดฝุ่นเองอ่ะเราเป็นพวกระแวง
ครับ
พอดูดไปแล้วกลัวว่าแบบเอ้ยมือจับจะเลอะไหมอันนี้เดี๋ยวมันก็ฟุ้งขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยไม่มีนะคะ
ใช่ใช่
ที่เมื่อกี้เวลาเราดูดไปแล้วเราก็ยังมาจับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นแถวๆเนี้ยก็คือมันไม่มีหลุดออกมาเลยนะทุกคน
ซีลแน่นหนามาก
ใช่มันยังอยู่ข้างในเนี้ยหมดเลย
ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายตัวที่สำคัญเลยเนี่ยก็จะเป็น UVC อันนี้ก็อาจจะอันตรายต่อคนด้วยนะแต่เขามีระบบ safety การป้องกันเนี่ยปลอดภัยแน่นหนามากๆก็คือเขาจะใช้แรงกดของตัวล้อเป็นเซ็นเซอร์3ล้อถ้าเกิดว่ามีล้อไหนล้อนึงเนี่ยไม่มีแรงกดหรือว่าโดนยกขึ้นมาเนี่ยแสงจะตัดออกไปเลยโดยทันทีนะอันนี้คือทำงานได้เร็วมากๆไม่ว่าจะเป็นแสงติดขึ้นมาหรือว่าตัดแสงออกไปนั่นเอง
เพราะฉะนั้นนะคะ Easy Home Easy Life ตัวนี้เนาะก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นอย่างที่เขาเคลมเอาไว้แหละ เพราะว่าน้ำหนักเบาสายยาวเนาะลากไปไหนก็ไปได้เลยไม่ต้องกังวลอะไร
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคาเขาดีมากๆ อันนี้นะคะแนะนำให้ทุกคนซื้อจาก Official Store เนาะแล้วก็ราคาตอนนี้นะคะเขาอยู่ที่
ครับ
990 บาท
โอ้ไม่ถึงพัน
ใช
แลกกับสุ่ขภาพกับค่าบินหมออะไรนี่ได้เลย
ใช่แล้วเนี่ยใช้ได้ทั้งบ้านเนาะจากราคาปกติเขาอยู่ที่
ครับ
1,790 บาท
โอ้ลดเกินกว่าครึ่งอีก
เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนไปดูกันได้เลยเนาะ
ครับผม Official Store อะไรต่างๆก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมด้วยเนาะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาดแกจิตเจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย